สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนมาต่อกันจากมื้อวานนะครับเด้อ นี่ อี พี สองว่ามันเป็นยังไง โคกหนองนา มาเบิ่งจกได้เลิกปานใด ใครดอกครับน้ำมันบ่ค่อยออก เดือนกันยาครับตอนนี้ นี่ คันน้ำออกนี่พังคักกว่านี้นี่ยัง พังหน่อยๆพอแก้ไขได้อยู่ เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้งามๆเลยเพิ่นว่า ตอนนี้ก็เวลาตอนเที่ยงสงสัยสิพักเบรกกินข้าวกันแล้วล่ะ นี่ เจ้าของสระเพิ่น
เรียกเปล่า ตายเนี่ย
เอ้า เอ้า แม่นตัวเนาะเจ้าของสระเพิ่นนี่ ควบคุมการผลิตเลยเด้นี่
อืม สั่งดิ อืมสายมันเหนียวดิ
อืม เดี๋ยวเขาก็ แก้ดอก
นั่นละ
อืม สมุน
ที่ดอนหนูโซเขาดิ
มันก็ดินเก่าตัวอยู่พุ่นเนาะมา
มาก็ถึงที่ที่ไหน
แต่ว่าดินข้างล่างมันโอเคอยู่นั่น
อ่ะที่ที่ไหน
ดินข้างล่างน่ะ
สั่ง
ดินดินข้างล่างน่ะมันบ่พัง ตัวนี้มันเป็นทรายเขาขึ้นมาก่อนมันก็เลยพัง
ตัวมันก็ว่าง
อืม พังก็เป็นหยังหรอกนี่จังซี่ล่ะปลาใหญ่ไว้ <laughs> ให้เบิ่งงัวพี่น้อง มีงัวอยู่สี่โตว กิน กินอย่างคักเลย หาหญ้าให้กิน ตัวนี้ทับแล้วตัวนี้ย่างอยู่ตัวนี้ได้หกเดือนตัวนี้ได้ปีกว่า ตัวนี้ได้สามปีกว่าสี่ปีเกือบสี่ปี ตัวนั้นก็สอง เอ้ยปีกว่าปีแปดเดือนนี่ตัวนี้ก็ปีแปดเดือนคือกันนี่ ทับ ทับไปแล้วหนึ่ง ทับที่ละ ตัวนี้ก็ทับเป็นสามตัวทับเหลือแต่ตัวเดียวนี่ เหลือตัวเดียวตัวนี้นี่ อีกประมาณปีหนึ่งก็น่าจะทับได้ เขาให้ละสี่หมื่นตัวนี้บ่ทันได้ขายนี่สี่หมื่น งัวหกเดือนสี่หมื่นพี่น้อง เอ้อกินยังคัก เสบียงเพิ่น น่าจะรอดอยู่หน้าฝนเสบียงซ้ำนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก มื้ออื่นก็ น่าจะเกือบแล้วมื้ออื่นนี่ก็แต่งคู่ อ่า ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อี พี นี้จบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อใหม่สวัสดีครับ